คนร้ายต้องมีความชำนาญมาก ถึงได้ฟันทีเดียวแล้วหัวขาดเลยศพนี่แหละครับ พูดความจริงแทนคนตาย
ต่อหัวให้ปีด้วย
ร่างกายของปีมันเน่าไปแล้ว แต่ที่มันยังคงสภาพอยู่แบบเนี้ยก็เป็นเพราะว่าพลังจิตของปี
เหมียวเห็นที่ปีมีแต่หัว
ปี ปีหัวครับ มันก็จะตัดคอเขาทั้งที่เขายังรู้สึกนี่แหละครับ
มันจำเป็นนะพรเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เซลล์ตายน้อยที่สุด
คนที่ทำแบบนี้จะเป็นใครได้ล่ะครับไอ้ฆาตกรที่ตัดหัว
ต้องระวังตัวนะปีเคยเป็นเหยื่อมันแล้วฆาตกรมันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายปีได้นะ
คุณอาทำแบบนี้ได้ยังไง คุณอาไปเอาร่างอีตัวมาให้ปีได้ยังไง
คิดว่าไปหาใครสักคนมาฆ่ามันง่ายนักเหรอ
ใครจะตายก็ช่างมันสิ่งที่สำคัญคือปีต้องอยู่
ถ้าคุณหมอเห็นปีในสภาพนี้ คุณหมอจะยังชอบปีอยู่ไหมคะ
ศีรษะมารทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลาสองทุ่มครึ่ง
แกฆ่าฉันไม่ได้หรอก
เริ่ม แปด สิงหาคมนี้